ตอนนั้นเนี่ยนางมาบอกว่าแชมว่าเนี่ยเธอพ่อฉันเนี่ยแชทอยู่กับผู้หญิงไทยคุย ในโทรศัพท์ด้วยกันส่องกล้องกันแล้วนางบอกว่านางไม่ happy ถ้าเมียฝรั่งเมียคนอังกฤษแม่มึงคนอังกฤษดีเนี่ยพ่อมึงจะเลิกกับแม่มึงแล้วนะคะอยากได้เมียไทยไปเป็นเมียหรือ สวัสดีค่ะสวัสดีเพื่อนๆสวัสดีค่ะทุกท่านผู้ติดตามนะคะเพื่อนๆค่ะวันนี้เรามีประเด็นมีเรื่องดราม่ามาเล่าให้เพื่อนๆได้ฟังกันอีกแล้วนะคะเป็นเรื่องราวที่เกิดขึ้นนะคะในระหว่างวงนะคะบาร์บีคิวนะแล้วก็ดื่มกันนะคะในบรรดาเพื่อนฝูงนะแล้วฉันก็ทำกับข้าวด้วยนะคะให้พวกเพื่อนๆได้ทานกันเสร็จแล้วทีนี้เนี่ยปกติเรากับเพื่อนเราเนี่ยจะไม่เคยมีปัญหาใดๆอะไรยังไงเกี่ยวกับเรื่องของการดูถูกผู้หญิงไทยหรือว่าดูถูกคนไทยนะคะแต่ว่าเมียเพื่อนนะคะซึ่งคบกันได้ไม่นานหรอกนะคะก็ พอรู้ว่าเราเป็นคนไทยเราไม่รู้ว่านางเมาด้วยหรือเปล่าหรือว่าอะไรใดๆแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเพื่อนๆขา คำพูดแล้วก็ประโยคต่างๆที่เขาพูดกับเราเนี่ยมันสะท้อนให้เห็นถึงพฤติกรรมของผู้หญิงฝรั่งคนนี้ว่าเขามีทัศนคติแล้วก็อคติซึ่งแย่มากๆเกี่ยวกับเรื่องของผู้หญิงไทยนะคะ แล้วเพื่อนๆขาประเด็นวันนี้เนี่ยก็คือผู้หญิงคนนี้เนี่ยเขา มีเขาเรียกว่าอะไรยังไม่ได้เป็นแม่เลี้ยงเพราะว่าพ่อเขาเนี่ย คบหาดูใจกับผู้หญิงไทยผ่านทางโลกออนไลน์นะคะแล้วเขาก็ไม่เห็นด้วยนะซึ่งตัวพ่อเขาเองเนี่ยเขาก็ยังไม่ได้ไปเจอกับผู้หญิงไทยที่อยู่ที่ไทยนะคะดังนั้นเนี่ย เขาเลย คุยให้ฉันฟังพอรู้ว่าฉันเป็นคนไทยแล้วแม่งไม่รู้ว่ามันเมาด้วยหรือเปล่าคุมสติไม่อยู่แต่คือคุณรู้ไหมต่อให้คนเมาเนี่ยแม่ง สำหรับเรานะเรามองว่าคนเมาเนี่ย เวลาคำพูดคำจาอะไรที่มันออกมาเนี่ยมันจะออกมาจากสันดานโดยแท้นะคะเพราะว่าด้วยอาการเมาหลุดพูดออกมา คือปกตินะเพื่อนๆแชมอยู่อังกฤษมา10กว่าปี 15-16 ปีเนี่ย น้อยมากที่จะมีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของการที่ได้ยินฝรั่งนะคะที่ดูถูกผู้หญิงไทยโดยตรงนะคะ เพราะว่า ส่วนใหญ่คนที่เรารู้จักเนี่ยเขาจะwell educated กันคนที่มีการศึกษาฝรั่งที่มีความรู้ฝรั่งที่เขาเดินทางไปไหนมาไหนเดินทางไปทั่วโลกเนี่ยเขาจะเห็นถึงความหลากหลายของคนแล้วเขาจะเข้าใจนะคะถึงความหลากหลายของคนที่มาจากต่างสังคมนะคะต่างเศรษฐานะแต่ว่า คนที่ดูถูกคนนะคะต่างชาติคนที่ดูถูกคนไทยถ้าเป็นฝรั่งนะจะเป็นพวกที่ไม่มีการศึกษานะคะส่วนใหญ่จะเป็นพวกที่ไม่มีการศึกษาพวกที่ไม่ได้ well educated นะคะแล้วก็ไม่ได้มีการเดินทางใดๆอะไรยังไงหรือว่าเดินทางในชีวิตน้อยครั้งไม่เคยเปิดโลกทัศน์ให้มันกว้างไกลดังนั้นอีชะนีนางนี้นะคะเพื่อนๆข่าว เลยอยากมาเล่าให้เพื่อนๆฟังนะคะคือจริงๆแล้วอ่ะเพื่อนแชมเนี่ยทุกคนอ่ะน่ารักหมดถึงคบกันได้เพราะว่าแชมเป็นคนเลือกคบคนนะคะเพื่อนฝรั่งเนี่ยน่ารักน่ารักเยอะแต่ว่าเนื่องด้วยมันไปเอาเมียบ้งเมียโอ่งเมียตุ่มนะคะเป็นโอ่งมังกรโอ่งอังกฤษอะเพื่อนๆนึกสภาพนะคะชะนีโอ่งอังกฤษโอเคเราไม่อยากไว้ว่าเรื่องหุ่นแต่ว่าเนื่องด้วยที่คำพูดคำจาที่นางดูถูกผู้หญิงไทยนะคือนางอะบอกว่า ตอนนั้นเนี่ยนางมาบอกว่าแชมว่าเนี่ยเธอพ่อฉันเนี่ยแชทอยู่กับผู้หญิงไทยคุย ในโทรศัพท์ด้วยกันส่องกล้องกันแล้วนางบอกว่านางไม่ happy นะคะ นางบอกว่าผู้หญิงไทยคนนี้เนี่ย นางกังวลว่าจะมาปอกลอกพ่อนางแล้วแชมก็ถามว่าผู้หญิงไทยคนนี้เนี่ยที่พ่อเธอคุยอยู่ด้วยเนี่ยก็เป็นปีครึ่งอ่ะเพื่อนๆแต่เขายังไม่ได้เจอกันเพราะว่าเนื่องด้วยโควิดไงแต่ว่าเขาก็คือเขายัง keep in touch กันแบบว่าคุยกันทุกวันนะ เขาบอกว่าผู้หญิงคนนี้เนี่ยทำงานก็รับราชการที่เมืองไทยงานก็ตำแหน่งดีอ่ะเพื่อนๆนะคะแล้วแชมก็เลยถามว่าเธอเขาตำแหน่งดีเธอไม่ต้องไม่กลัวเขาหรอกเงินพ่อเธอหรอกแต่นางก็บอกว่าอะไรรู้ไหม นางบอกว่าเนี่ย ฉันเห็นในทีวีฉันเห็นอะไรข่าวที่ออกมาผู้หญิงไทยเนี่ย เป็นกะหรี่เยอะแยะฉันไม่อยากให้พ่อฉันได้กะหรี่เป็นเมีย แล้วฉันก็โอ้โหแม่งมึงคิดว่าคนที่เขาทำงานราชการเป็นกะหรี่ผู้หญิงไทยเป็นกะหรี่กันหมดเลยเหรอ โอเคบางคนเป็นกะหรี่ก็มีก็จริงอ่ะเพื่อนๆเราไม่ปฏิเสธนะคะแต่ว่าการที่ฝรั่งคนนี้เนี่ยเขาเหมาหมดเนี่ยเรามองว่ามันแย่อ่ะแล้วการที่เขาพูดแต่ละอย่างเนี่ยออกมาว่า นางบอกว่าผู้หญิงคนนี้นะฐานะจนกว่าพ่อนางนะแล้วก็ มีลูกติดนะคะกับผัวเก่านางก็พูดเหมือนว่าเชิงดูถูกแต่ก็พูดความจริงของนางอะนะที่แบบว่ามีลูกเขามีลูกเขาจริงแต่ว่า คือ เรามองว่านางยังไม่เข้าใจ สังคมไทยนะคะนางไม่เข้าใจว่าคนไทยเรานี่ มันไม่ได้เลวร้ายเหมือนกันหมดทุกคนหรือเปล่านะคะ แต่คำพูดคำจาคือของนางเนี่ยนางบอกว่านางอยากให้พ่อนางเลิกกับนางบอกนางอธิษฐานให้พ่อนางเลิกกับผู้หญิงคนนี้ เพื่อนๆขามันแย่แค่ไหนอะนะใครที่คบกับหนุ่มอังกฤษอยู่อะเพื่อนๆแล้วถ้าเกิดว่าคุณมารู้ว่าลูกติดผัวคุณมีความคิดแบบนี้แล้วนางอายุแค่20กว่าเท่านั้นเองเพื่อนๆนะคะแต่ปล่อยตัวเองให้ นะ เละเทะนะคะ เป็นอีเบอะเฉอะฉะเพราะว่าอะไร ดื่มเหล้าแดกเหล้านะคะ จริงๆไม่ได้อยากจะเมาไม่ได้อยากจะว่าเพื่อนๆแต่คำพูดคำจาของนางที่นางพูดเนี่ย การดูถูกผู้หญิงไทยเนี่ยเรามองว่าเฮ้ยถ้าแม่มึงดีถ้าเมียฝรั่งเมียคนอังกฤษแม่มึงคนอังกฤษดีเนี่ยพ่อมึงจะเลิกกับแม่มึงแล้วนะคะอยากได้เมียไทยไปเป็นเมียหรืออยากจะถามแบบนั้นไปเหมือนกัน question mark เขียนป้ายใหญ่ๆพูดออกไปแต่เนื่องด้วยว่า เราให้เกียรติผัวเราเราให้เกียรติเพื่อนเราดังนั้นเนี่ยทุกๆประโยคทุกๆคำพูดเนี่ย เราเก็บนะคะเพราะว่าตอนนั้นเนี่ยพวกผู้ชายเนี่ยเขาออกไป ดูด บุหรี่กันข้างนอกนะคะส่วนแชมเนี่ยก็นั่ง อยู่กับยายคนนี้นะคะเพื่อนๆนั่นแหละพอเราฟังแล้วก็โอ้โหแม่งนะ คือนางไม่เข้าใจนะคะนางไม่รู้จักคนไทยดีนะนางรู้แต่สิ่งที่นางรู้นะคะทั้งนี้ทั้งนั้นนะเพื่อนๆมันทำให้สื่อให้เราเห็นว่าเฮ้ย การที่ จะต้องมีผัวฝรั่งที่มีลูก อยู่แล้วเราไม่รู้ว่าบางทีบางครอบครัวเนี่ยการที่คุณไม่ได้มาแต่งงานกับฝรั่งเนี่ยคุณไม่รู้ว่า ลูกชายลูกสาวของผัวคุณเนี่ยเขาจะรังเกียจตัวคุณหรือเปล่านะคะแต่ว่าเนื่องด้วยในกรณีของอย่างเนี้ยฉันมองว่ามันไม่ได้น่าจะรังเกียจเลยเพราะว่าผู้หญิงที่ไทยเนี่ยเขาก็ทำการทำงานนะคะเขาก็มีการมีงานเป็นหลักเป็นแหล่งแต่เพียงแต่ว่าเขาก็มีลูกมาแล้วคือมันก็เหมือนกับฝรั่งอ่ะ ขนาดพ่อมึงเองยังมีมึงมาแล้วเลยแล้วมึงจะมาอะไร ยังไงกับผู้หญิงไทยที่เขามีลูกมาแล้วที่นางบอกว่า นางบอกว่าที่นางกลัวก็คือเราก็เข้าใจอ่ะว่านางก็กลัวว่าผู้หญิงคนนี้จะมาปอกลอกพ่อนางจะนะคะอาศัยพ่อนางเพื่อมาอยู่อังกฤษแล้วก็ได้วีซ่าแล้วก็จะขนลูกขนเต้าแห่กันเข้ามาอังกฤษนั่นคือนางบอกว่านางกลัว นะ หรือว่าอาจจะเป็นเพราะว่านางกลัวในเรื่องของอาจจะมีมรดกเรื่องของบ้งของบ้านก็ได้อันนี้มันเป็นปัญหาซึ่งเราเข้าใจบางครอบครัวคนไทยเนี่ยที่แต่งงานกับ ผัวที่มีลูกนะคะติดมาอยู่แล้วก็อาจจะมีปัญหาเรื่องมรดกทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยก็คือต้องคุยกันให้เรียบร้อยนะคะฝรั่งบางคนเนี่ยถ้าเขาเป็นคนที่ fair enough เนี่ยเพื่อนๆเขาจะแบ่งไว้เลยว่าส่วนไหนเนี่ยเป็นของลูกเขานะคะถ้าเขาตายเขาทำพินัยกรรมไว้เลยหรือบางคนเนี่ย เขาให้คุณเซ็นตกลงกันก่อนแต่งงานเลยก็ว่ากันไปนะคะแต่เนื่องด้วยเราก็อยากจะมองให้มันแฟร์กับแฟร์ทั้งสองฝ่ายนะคะไอเด็กฝรั่งคนนี้เขาก็อาจจะคิดว่าในเรื่องของผลประโยชน์ของเขาหรือว่าเขาอาจจะกลัวว่าพ่อเขาจะโดนหลอกตามที่เขาเห็นในโทรทัศน์ในทีวีของอังกฤษนะคะซึ่งมันมีให้เห็นอยู่ตลอดนะคะอย่างที่แชมได้เล่าไปประสบการณ์ของเพื่อนแชมที่โดน ผู้หญิงหลอกเงินไปมันก็มีอ่ะเพื่อนๆแต่ก็อยากจะบอกนางว่าไม่อยากให้เหมาหมดนะ แล้วที่สำคัญน่ะ คือบางทีนะ เราฟังแบบเนี้ย เรารู้สึกน้อยเนื้อต่ำใจนะคะ เพื่อนๆว่าเฮ้ย แม่งมึงเกิดมึงโตในประเทศที่มีระบบรัฐสวัสดิการ แต่มึงไม่ทำเหี้ยทำห่าอะไรเลย มึงโอเคมันทำงานก็จริง แต่คุณรู้ไหมว่าในการทำงานของคนไทยที่แบบว่าอย่างตัวเราเองเนี่ยเพื่อนๆตัวฉันเองในการที่นางดูถูกว่าผู้หญิงไทย ไม่มีความรู้ผู้หญิงไทย นะคะ ต้อยต่ำขนาดนั้นเลยเหรอนะคะ แล้วตัวเราเองเราก็ไม่ได้ต้อยต่ำนะ เราก็คือหนึ่งคนที่สามารถบอกได้เลยว่าดิฉันก็เริ่มมาจากปากกัดตีนถีบไต่เต้าดิ้นรนชีวิตของดิฉันมาทุกวันนี้ยังเรียนอยู่เลยนะคะ จบแล้วก็ยังเรียนต่อเพราะอะไร เพราะว่าไม่อยากให้ใครมาดูถูกเรานะคะ เขาจะได้ไม่ดูถูกเราได้ไง เวลาเรา คุยขึ้นมานะคะ conversation ใดๆยังไงก็แล้วแต่เนี่ยนะ มันบอกได้ถึง บุคลิกของคนคนนั้นนะคะ นิสัยพฤติกรรมนะ สิ่งหนึ่งที่ช้ำเงียบณวันนั้นที่ไม่พูดเลือกที่จะไม่บอกผัวไม่บอก เพื่อนของเรา เพราะว่า เราไม่อยากให้เป็นประเด็นที่ นะคะ เกิดการทะเลาะกันนะ แล้วเพื่อนๆขาเรื่องแบบนี้มันเป็นเรื่องเซนซิทีฟจริงๆนะคะ แต่ก็อยากจะให้นางรู้เหมือนกันว่า คนไทยหลายคน เขาเลี้ยงดูครอบครัว แต่ตัวฝรั่งบางคน ไม่เคยรู้จักคำว่าให้คนอื่นเลย นอกจากคำว่าตัวเอง นะ แดกเหล้าเมาโคเคน ที่นี่เพียบค่ะนะคะ แล้วนางก็เป็นหนึ่งในนั้นนะคะ ประเภทแดกเหล้าเมาโคเคน เพื่อนๆค่ะ ประมาณว่ามีเงินเท่าไหร่นะคะ แดกเหล้านะคะ แล้วก็โคเคน โอเค นางจะเล่นอะไรของนางก็เรื่องของนาง แต่ว่าการที่มาดูถูกคนไทยเนี่ยนาง ไม่ผ่านอ่ะ นะคะ ใช่ไหมลูก ใช่ไหมคะ หนูมีแม่เป็นคนไทยนะลูกนะ ออกี้รักคนไทยไหมคะ หอมจังเลยเดี๋ยวให้ daddy อาบน้ำอีก <laughs> นั่นน่ะเพื่อนๆนะคะ แต่ก็มีนะ บางคนเราก็เข้าใจว่าบางคนเนี่ยเวลาแต่งงานมาก็มีปัญหาแบบปัญหาอย่างหนักเลยกับลูกเลี้ยงของผัว บางคนถึงขั้นแบบว่า ชิงชังเกลียดชังเลยก็มีแต่ ฉันโชคดีไงที่ว่าเราไม่เคยเจอแบบนั้น แต่อาจจะมีบ้างนิดๆที่เราสมัยก่อนที่เรารู้ว่า นะเขามองเราอคติไม่ดีกับ แต่ว่าเนื่องด้วยว่าพอเรามาถึงเนี่ยเราแสดงให้เขาเห็นนะคะ สามีเก่าอะนะเราแสดงให้เขาเห็นว่าลูกเขาเห็นว่าเราไม่ได้มาปอกลอกพ่อเขาแล้วเราก็ ทำงานนะคะ แล้วเราก็ขยัน ตั้งใจเรียนรู้ให้ยืนได้ด้วยตัวเอง มีเงินเอง หลังจากนั้นเนี่ยก็ไม่มีใครดูถูกเราได้เพื่อนๆ มันก็แค่นั้นแหละ มันก็เป็นธรรมดาคนเราอะนะ เขาไม่รู้จักเราเขาก็ดูถูกเราแค่นั้นแหละนะคะ เขาเห็นตามมีเดียเขาเห็นตามสื่อนะคะ ว่าประเทศไทยเราเนี่ยมันมีหลายคนที่ นะ ต้องดิ้นรนกันไปเพื่อนๆค่ะ นั่นแหละวันนี้ชมก็เลยมาแชร์ให้ฟังนะคะ เพื่อนๆก็รู้สึก เฮ้ย บางทีก็นะ แต่พยายามที่จะทำให้ตัวเองไม่คิดอะไรเรื่องให้มันฟุ้งซ่านเพื่อนๆ เพราะว่าเราผ่านจุดนั้นมาแล้วไง แต่ว่าเราก็รู้สึกว่า อยากจะให้ น้องคนนั้นเนี่ย ผู้หญิงคนเนี้ย คนอังกฤษเนี่ย เปิดใจ มึงไปเมืองไทยก่อนเลยอะมึงไปอยู่กับครอบครัวคนไทยเลยก็ได้อะแล้วมึงจะรู้ว่านิสัยคนไทยน่ารักน่ารักมีเยอะแยะนะ ก่อนที่มึงจะ แหกปากพูดออกมานะคะ เอาจริงๆ ฝรั่งบางคนเนี่ยไม่รู้จักนะคะ คนไทยดี แต่ว่าปากแม่งมึงไปแล้ว มึงจัดเข้าไปแล้วอะไรแบบเนี้ย นะคะ ก็เหมือนกับคนอังกฤษอ่ะเพื่อนๆนะคะ คนอังกฤษดีๆ มีเยอะไปนะคะ แต่ว่าคนไทยบางคนก็เหมาคนอังกฤษเลวชั่วช้าไปหมด นะคะเพื่อนๆค่ะ ดังนั้นเนี่ยสรุปเลยคือไม่ว่าคุณจะเป็นคนไทยหรือว่าคุณจะเป็นคนอังกฤษเนี่ยหรือว่าคนชาติไหนๆก็แล้วแต่เราไม่สามารถเหมา คนทั้งประเทศสันดานโดยรวมได้นะคะ มันก็จะต้องมองเป็นบุคคลบุคคลไปนะคะ ไม่ใช่ว่าคุณฟังคนนั้นคนนี้เขาโดนผู้หญิงไทยหลอก หรือว่าโดนฝรั่งอังกฤษเท หรือว่าใดๆยังไงก็แล้วแต่เนี่ย ฝรั่งทุกคนหรือว่าผู้หญิงไทยทุกคนจะเหมือนกันหมด ไม่เหมือนกันหมดค่ะนะคะ ต่างคนต่าง มีหัวนอนปลายตีนต่างคนต่าง ถูกปลูกฝังเลี้ยงดูมาไม่เหมือนกันนะคะเพื่อนๆคาบอะไรมาอีก นะโอเคเพื่อนๆแค่นี้แหละ วันนี้ไปแล้วค่ะ อะไรมาอีกไม่เอา